สวัสดีครับน้องๆครับยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับเข้าสู่รายการครูแกนดิตเอ้ยไม่ใช่ Kid Can Do ครับวันนี้นะครับรายการของเรานั้นนะครับจะเป็นรายการเกมโชว์แข่งขันวัดทักษะนะครับคิดประลองความสามารถทางด้านการคิดเลข <laughs> ไม่รู้นะครับว่าผู้เข้าแข่งขันของเราวันนี้นะครับจะมีความสามารถหรือทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์เนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับเราไปรู้จักนะครับผู้เข้าร่วมแข่งขันในวันนี้กันดีกว่าครับเริ่มต้นนะครับกล้องแพนไปเลยครับนี่ครับสาวสวยหมวยของเรานะครับก็คือครู2เมตร ไม่ใช่ครูวาเลนไทน์นั่นเองนะครับ
สวัสดีค่ะ
คนที่สองครับก็คือครูปามี่
ชนะแน่นอน
ครูปามี่นะครับต่อมาครับสุดท้ายครูตักกี้นะครับครูตักกี้ของเรานะครับวันนี้ครับ
ตะกี้หรือตะขี้คะ
ผู้เข้าร่วมแข่งขันของเรานะครับพร้อมแล้วที่จะแข่งขันทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์กับเรานะครับแต่ก่อนอื่นครับ เรามาถามคำถาม warm up เก็บคะแนนสำหรับนะครับการชิงรางวัล
โอ้โหนี่ต้องถามว่า
เดี๋ยว
ครับ
ไม่มีเตรียมนะไม่มีเตรียมนะ
รางวัลคืออะไรคะ
เครียดเลย
รางวัลนะครับเป็น pocket money มูลค่ากว่า2 บาทกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ครับผู้เข้าร่วมแข่งขันนะครับมีหน้าที่ตอบคำถามเมื่อเห็นภาพว่าภาพนี้คือคำว่าอะไร
โอ้โห โอ้
ฉันจริงจังฉัน
ยเครียด
ใครได้แล้ว
จริงจัง
เลย
ฉันจริงจัง
ใครได้นะครับก็ทำการยกมือแล้วตอบเลยนะครับคำถามที่หนึ่งคือภาพนี้คือคำว่าอะไร
พี่ตาเธอ
เวลาจับแล้วครับ
ลาลาลอย
ลาลาลอยถูกต้องครับตบมือครูปาล์มรับไป1คะแนนนะครับดูมีสาระมากๆเลยนะครับสำหรับรายการของเรานี้
ลาลาลอยมีสองลาด้วย
เชื่อมโยงไม่ได้
คำถามที่สองภาพที่สองครับ นี่คือคำถามถามว่า ใครเป็นแฟนคลับทุเรียนบ้างครับใครเป็นแฟนคลับทุกคนชอบกินทุเรียนนะครับดูดีๆครับคำถามถามว่าทุเรียนที่เห็นอยู่นี้ เป็นพันธุ์อะไร
หมอนทอง
หมอนทอง ไม่ใช่
เป็นคำตอบที่ ผิดครับ
แกไม่น่าจะเอาหมอนทองมาถาม
ทุเรียนนะครับที่กำลัง
หลง
พวง
ขาย
ลับแลค่ะ
มณีพวงมณี
ครู2 เมตรตอบว่า
พวงมานี่
พวงมณี
พวงมณีผิดครับไม่ใช่ครับ
หลงลับแลค่ะไม่รู้จักอะไรเลยลูกความจริง
หลวงรับแหละไม่ใช่ครับ ทุกคนนะครับหมดเวลาครับ
เยี่ยม
คำตอบนะครับทุเรียนที่เห็นอยู่ในภาพนี้คือทุเรียนพันธุ์พลาสติกนั่นเองครับลูก
ไม่น่าจะ
นะครับ
เกลียดอ่ะพันพลาสติกอ่ะ
ต่อไปครับคำถามต่อมาคำถามที่3ครับถามว่า นี่คือคำว่าอะไร ตอนนี้นะครับครูปาล์มนำไป1คะแนนนะครับ
ชี้ถัง
ชี้ถังโอ้ชี้ถังเป็นคำตอบที่ผิดครับ
พี่ว่า
พี่วาครับช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับ
พริกชี้ฟ้า
เกือบแล้วครับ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  หมดเวลาครับคำนี้นะครับน้องๆคงจะตอบได้นี่คือคำว่า
ยอม
ไม่ได้ค่ะ
แตะขอบฟ้านั่นเองครับ ไม่มีใครตอบได้เลยครับ เราไป คำถามนี้นะครับเป็นคำถามสุดท้ายก่อนที่จะไปคำถามหลักของเราในวันนี้นะครับก็คือ
โอ้ แล้วชอบลูกสี่อ่ะ
ถามว่าในภาพทั้ง5ภาพนี้ครับ ภาพใด มีคนอยู่เพียงแค่คนเดียวฮะ ภาพใดมีคนอยู่เพียงแค่คนเดียวฮะ เวลาไปครับ
ห้าค่ะห้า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 
ภาพที่ 5ทำไมจะเป็นภาพที่5ครับ
ห้า
ทำไมอ่ะ
เพราะมันลำพังค่ะ
โอ้ คุณปาล์มรับไป2 คะแนนครับ
เฮียละ
โอเค
อะไรอ่ะ
ที่ผ่านมานะครับเป็นศูนย์หมดทุกคนนะครับวันนี้เราเข้ากิจกรรมจริงๆครับน้องๆครับมาถึงนี่นะครับคำถามที่น้องๆป .4 นะครับส่งเข้ามาถามนะครับในรายการ Kid Can Do ของเราวันนี้ครับคำถามที่น้องๆส่งมามีอยู่แค่นี้ครับว่ามีลูกปิงปองอยู่ทั้งหมด9ลูกด้วยกันนะครับ8ลูกเนี่ยหนักเท่ากันแต่มีอยู่ลูกหนึ่งหนักกว่าลูกอื่นๆโดยใช้ตาชั่งที่น้องๆเห็นครับเป็นตาชั่ง2แขนนะครับมาดูกันว่านะครับพี่ๆเขาสามารถที่จะหาลูกปิงปองที่หนักที่สุดลูกนั้นได้หรือเปล่า
คือทำยังไงอ่ะ
เริ่มเลยเหรอ
ทำยังไงอ่ะก็ยกไงจับแล้วก็มันหนัก
คือหาว่าลูกไหน
ก็เนี่ย ก็เนี่ย
หนักกว่าอันอื่นเหรอ
ลืมบอกครับเวลาที่ให้เราจะให้เพียงแค่1นาทีเท่านั้นครับอันนี้นะครับทุกคนห้ามสัมผัสเดี๋ยวครูชูจะเป็นคน
เออ เอา
อ๋อห้ามสัมผัสห้ามสัมผัส
จัดการให้เอง เดี๋ยวครูชูจะเป็นคนจัดการให้เองทำไงครับ
ค่ะ
คิดครับคิ
หยิบค่ะ
ด
ไม่เราต้องเอามันมาใส่
2ครั้งวางแผนให้เสร็จครับ
เรามีอยู่9
ใช่ไหม
เห็นไหมครับขั้นตอนแรกนะครับก็คือต้องวางแผนก่อนนะลูกนะ
วางฝั่งละ4ไปเลยถ้ามันเท่ากันลูกสุดท้ายก็คือหนักกว่า
ครั้งที่1เร็ว
อ่า
คิ ดประชุม
อืมก็จบแล้ว ก็ถ้ามันเท่ากัน
7-2เลยก่อน7-2
ครั้งที่1จะเป็น 4 4ใช่ไหมครับ
ค่ะ 4 4
อ่า
ดูนะครับ4 4นะครับ
อย่าขี้โกงนะ
อ้าวแสดงว่าต้องเหลืออยู่ข้างใน 1ใช่ไหมครับ
อ้าวแต่มันมี
ใช่
โอเคใช่ไหมครับ
อืม
โอเคครั้งที่1นะครับ
นั่นน่ะอันนั้นอะไรมีนะ
พร้อมนะครับ พร้อมนะครับ
ค่ะ
พี่ชัวร์แม่งจมูกบาน
4นะครับลูกอันนี้1นะครับอันนี้ทั้งหมด9ลูกนะครับใส่4กับ4พร้อมกันนะครับถ้าเกิดว่าหนักเท่ากัน
มันจะต้อง balance กันแล้ว
โอเค
อุ้ยนั่นนี้หนักกว่า
แล้วในสรุปว่าอะไรครับ
ก็ยกอันนี้ออกไปค่ะ
เอานั้นออก
เอาอันนี้ออกนี่ครั้งที่1คุณใช้สิทธิ์ไปแล้วครับ
อันนี้ครั้งที่หนึ่ง
อ่ะค่ะ
ครั้งที่1ครับ
ครั้งที่สอง ก็เอาสองเนี้ยแบ่งครึ่งอีก เอาเหรอ
ไม่ได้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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่
ใช้ได้แค่กี่
ไม่ได้
ได้ไม่ได้
ครั้ง
สองครั้ง
มันได้แค่สองครั้งเราได้แค่อีกครั้งเดียว
แต่พี่ชัว
พี่ชูบอกสาม
ห้ามแตะด้วยครับ
พูดในไฟว่าสามค่ะ
2ครั้งครับ 2ครั้งครับ
ฉันเห็นแล้ว
แสดงว่าเราผิดตั้งแต่แรกกันเลยยิ้มแบบนี้ไง
ใช่เราผิดตั้งแต่แรกอะ
อ๋อทำไมอ่ะ
เริ่มต้นใหม่ได้ไหมคะหน้าตาพี่ชัวร์รู้เลยว่าเราผิดอ่ะ
ให้คิดใหม่ครับอันนี้คือเฟลนะครับ
เราต้องตามหาโลกที่หนักกว่าคนอื่น ดังนั้น
อะไรครับ <laughs> ดูนะครับว่าคุณครูเขาจะคิดกันได้หรือเปล่า
น้องๆคะ น้องๆคิดได้ไหมคะ
ว่าเปลี่ยนเป็น3กับ3ไหม เออ
นี่
เออมันก็จะ
เนื้อ
คือใบไปหมดละ
เป็นสามสามสามใช่ไหมมันก็จะเป็นเก้า
เดี๋ยวสักแป๊บ พี่ชูก็ทำให้แล้วนะ
ถ้าสมมติว่าเป็นสามกับสามใช่ปะแล้วอีนี่มันเท่ากัน
อ๋อก็เอามันออก6 อัน
เออเออใช่เหลือสามอันที่เหลือมาเล่นเออ
เออก็เก็บ3 อันที่เหลือมาเล่นต่อ ใช่
อ่า
ฉลาดจังเลยอ่ะเออสามสามอุ้ย
อืม ไม่มีใครใบ้ค่ะพวกเราคิด
เท่เนี่ย
นี่ไง
กันเอง
ไม่มีใครใบ้เลยลูก
มีวิศวะอยู่คนหนึ่ง
เออไม่มีใครใบ้
โอเค
อยู่ใน
ค่ะไม่
ดังนั้นนะครับเขาจะ
ทีม
พวกเราคิดกันเอง
แบ่งใหม่ครับเป็น3 3แล้วก็3นะครับแล้วทำไงต่อครับ
ค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ
ใส่
ใส่เข้าไปนะครับผมใส่เข้าไปนะครับ
เรามาดูกันค่ะ
เอ้ยเท่ากันเลย
โอ้เอาออกค่ะถ้าเท่ากันเอาออกค่ะนะ
เอาทิ้งไปสามแล้ว
แล้ว
ถ้ามันเท่ากันแสดงว่า
ได้ กำจัดไปหก
เรากำจัดไปแล้ว6ก็แสดงว่าอันนี้ไม่มีลูกที่หนักกว่าลูกอื่นถูกไหมครับเราก็
อื
ใช่ค่ะ
เอาออกไป 6ลูกแล้วไงต่อครับครั้งที่1คุณใช้สิทธิ์ไปแล้วครับ
ม
อย่างนี้ไงใช่ไหม
เออแบ่งอันแบ่งหนึ่งหนึ่ง
ห้ามแตะห้ามแตะลูกปิงปองของผมครับ
ก็แบบหนึ่งหนึ่ง
แบ่ง
ห้ามแตะ
ไง
หนึ่งหนึ่งนะที่เหลือเออก็ใช่
ถ้ามันเท่ากันอันที่เหลือก็คือใช่
เออใช่
เออ ถูกต้อง
ถูกไหมล่ะ ถูกไหมล่ะนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ดีใจเหมือนสอบได้คะแนน 100 เต็มเหมือนลูก
โอเคครับดังนั้นครับเขาได้เจอคำตอบแล้วครับว่าเมื่อมีลูกปิงปองทั้งหมด3ลูกครับเขาก็เลยเลือกมาเพียงแค่2ลูกเท่านั้นโดยที่เขาไม่รู้ว่าลูกไหนเป็นลูกที่หนักที่สุดถูกไหมครับถ้าเกิดว่าหยิบมา2ลูกแล้วปรากฏว่าชั่งแล้วน้ำหนักมันเท่ากันแบบนี้แสดงว่าลูกที่เหลือ
อ่าลูกนั้นแหละหนักสุด
ก็จะเป็นลูกที่หนักที่สุดนั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่านะครับเขาหยิบมาแล้วกลายเป็นลูกนี้เขาก็เห็นทันทีว่าลูกที่หนักที่สุดก็คือลูกนี้นั่นเอง
แต่ถ้า
โอ้
โดยใช้เพียงแค่ 2ครั้งนั่นเองครับ
โห เก่งมากสองทีเลยนะ
นี่ก็คือนะครับ การใช้รายการ Kid Can Do ของเราในการตอบคำถามของน้องๆผู้ชมทางบ้านนั่นเองครับวันนี้นะครับพวกเราทุกคนนะครับครูชูออนดีมานด์ประถม
พี่รักออนดีมานด์ประถมค่ะ
พี่ปามอนิมานปฐมค่ะ
พี่ว่าออนิมาปฐมค่ะ
ก็ขอตัวลาน้องๆไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่กับรายการครูแคนดิด
Kids Can Do
episode ถัดไปจะเจอกับครูท่านไหนนะครับก็ติดตามกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ